อ้อมพิยดาทำทะเลไฟลุก ใส่ทูพีซแซบเบาๆ เห็นรอยสักตรงเอว เรียกว่านับครั้งได้จริงๆ ที่จะเห็นนักแสดงและผู้จัดคนเก่ง อย่างอ้อมพิยดาออกมาใส่ชุดว่ายน้ำโชว์ความเซ็กซี่ แต่ถึงนานๆแม่จะมาที แต่ก็ทำไฟลุกได้เหมือนกัน อย่างทริปล่าสุด ที่ไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวที่จังหวัดพังงา แล้วก็ได้เห็นอ้อมพิยดาออกมาโพสต์รูปใส่ชุดว่ายน้ำทูพีซนั่งหันหลังโชว์ความเซ็กซี่เบาๆ และภายใต้ผิวเนียนๆ ที่แอบเห็นรอยสักตรงช่วงเอว คุณแม่ลูกหนึ่งขอตามเทรนด์ความแซ่บกับแคปชั่นที่เขียนไว้ว่า อ่ะ เอาซะหน่อย เดี๋ยวตกเทรนด์ชุดว่ายน้ำ พี่แอร์อย่าว่านะคะ พอดีพ่อไม่อยู่แล้วค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่างานนี้ก็เลยมีแต่ดาราด้วยกันเข้ามาคอมเมนต์ถึงความแซ่บของคุณแม่น้องนาวา เช่นเอมี่กลิ่นประทุมที่คอมเมนต์ว่า โอ๊ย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 อย่าตีก้น ป้องณวัฒน์คอมเมนต์ว่าไม้เรียวพร้อมพร้อมพร้อมอเล็กธีรเดชคอมเมนต์ว่า คอมเมนต์ซะหน่อย คิมเบอร์รี่คอมเมนต์ว่าไฟลุกค่ะ พลอยเชอร์มานคอมเมนต์ว่าเป๊ะมากพี่ เอพรทิพย์บอกว่าวีดหันหน้ามาหน่อยค่ะ ขอขอบคุณภาพ ไอ จี แอทอ้อมพิยดา ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ